สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะชวนไปงานนิทรรศการสุดคิ้วท์ของน้องหมีโคอาล่ามาร์ช โดยนิทรรศการนี้มีชื่อว่า โคอะลา มาร์ช เวิลด์ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ River City Bangkok ชั้น 2 ห้อง RCB Galleria 2 ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมจนถึง 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ และที่สำคัญงานนี้เข้าฟรีด้วยนะคะ มาเลยค่ะ เตรียมกล้องเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อม แล้วตามเราไปชมนิทรรศการและเก็บภาพน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เมื่อมาถึงที่หน้างานให้เราสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนโคอาล่ามาร์ชในแอปพลิเคชัน LINE ก็จะได้เข้าชมงานกันแบบฟรีๆ ไม่เสียสักบาทคุ้มจริงๆเลยนะคะ โดยภายในงานจะมีห้องจัดแสดงต่างๆ และยังมี mission ให้ทำเพื่อรับรางวัลน่ารักน่ารักอีกด้วยนะคะ พอเราเปิดม่านเข้าไปเจอห้องแรก ก็น่ารักซะจนไม่อยาก move on เลยล่ะค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องกระจกหกเหลี่ยม ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวกล่องขนมน้องหมี ที่เป็นเหมือนประตูพาทุกคนเดินทางเข้าไปยังโลกของโคอาล่ามาร์ชนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ห้องแห่งแสงไฟที่เนรมิตให้เป็นอุโมงค์แสงไฟระยิบระยับสลับไปมา มีโคอาล่ามาร์ชร้องเพลงต้อนรับทุกคนอยู่ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราเดินทะลุไปอีกห้องหนึ่งนั่นก็คือห้อง Black and White ซึ่งจะเป็นห้องที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจไปกับโมเดลโคอาล่าแองเจิลและโคอาล่าเดวิลที่กำลังนั่งจิบกาแฟอย่างเพลิดเพลินไปกับวัตถุดิบของขนมโคอาล่ามาร์ชทั้งช็อกโกแลต นม และชีส สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มข้นของรส bitter chocolate และรส white milk อันแสนอร่อยนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องโคอาล่าโปรไฟล์ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของมาร์ชคุงและวอลส์จัง 2 คาแรคเตอร์หลักของแบรนด์ ตลอดจนสมาชิกใหม่สุดน่ารักรายล่าสุด ที่มีชื่อว่าโดเรมี และถัดจากนั้นจะเป็นห้องโคอาล่าแฟคทอรี่ซึ่งจะจำลองโรงงานขนมสุดอลังการ แสดงให้เห็นถึงวิธีการผลิต ความใส่ใจและความพิถีพิถันในทุกขั้นตอน โดยเริ่มตั้งแต่แผ่นแป้งจนมาเป็นบิสกิตหอมกรุ่นสอดไส้ครีมรสชาติต่างๆ ที่ทุกคนได้ริมลองความอร่อยนั่นเองค่ะ และถัดมาจะเป็นห้องโคอาล่าไทม์ไลน์ที่จะเล่าจุดกำเนิดของโคอาล่ามาร์ชตั้งแต่ปี 1984 จนมาถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ จากนั้นห้องสุดท้ายจะเป็นการเดินทางเข้าสู่สวนดอกไม้ของโคอาล่ามาร์ช ซึ่งอบอวลไปด้วยมวลดอกไม้นานาพันธุ์ที่รังสรรค์ขึ้นจากฝีมือการออกแบบของศิลปินชาวไทย โดยให้ผู้เข้าชมร่วมสนุกด้วยการเป็นพยานในการสารภาพรักของมาร์ชคุงและวอลส์จัง ท่ามกลางสวนดอกไม้ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ นิทรรศการนี้เราขอบอกเลยล่ะค่ะว่า ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองสุดๆเลยล่ะค่ะ เราก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆลองแวะมาชมกันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังและยังได้ภาพน่ารักน่ารักกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อสนับสนุนช่องของเรา ในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ